เมื่อกี้นี้นะครับเราก็ดูกันไปแล้วว่าชุดพื้นฐานของเราเนี่ยซึ่งก็เปรียบเสมือนหมอทั่วไปนะฮะวันนั้นท่านที่มีปัญหาโรคมีปัญหาสุขภาพเรื่องทั่วๆไปเนี่ย ก็จบตรงที่ชุดพื้นฐานของเรา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย คลอโรฟิลนะครับตัวมิกซ์ไนแล้วก็ตัวกรีนพลัสแต่บางท่านที่มีปัญหาพิเศษขึ้นมายกตัวอย่างเช่นนะครับบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูง ไขมันเยอะนะครับมีปัญหาเรื่องของตัวเองเนี่ยอาจจะกังวลว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของตับนะเรื่องของไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลเยอะก็บริษัทไอราของเราก็จัดเตรียมนะครับหมอเฉพาะทางนะครับซึ่งเกี่ยว เชี่ยวชาญในเรื่องของการกำจัดไขมันส่วนเกินนะครับโดยเฉพาะไขมันที่อยู่ในตับไขมันในเลือดไขมันในช่องท้องไขมันในเนื้อเยื่อไขมันตามอวัยวะต่างๆเราจะมีตัว C Collagen Plus ของเราซึ่งตัว C Collagen Plus เนี่ยเขาเก่งเรื่องของการกำจัดไขมันทุกชนิดนะครับไขมันที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยซึ่งถึงแม้ว่าเราจะทานยาอยู่แล้วทานยาลดน้ำทานยาลดไขมันทานยาลดความดันนะครับก็สุขภาพยังไม่ดีขึ้นลองเปิดใจดูนะครับลองใช้ตัว C ของเราเข้าไปช่วยเพราะว่าสารสกัดที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะช่วยให้ร่างกายเราสามารถที่จะกำจัดไขมันส่วนเกินได้ดีกว่าปกติโดยเฉพาะเขามีส่วนช่วยนะครับทำให้ตับเราเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับท่านไหนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสิงสุรานะ <laughs> ชอบเบียร์นะครับหรือว่าชอบดื่มสุราเป็นประจำก็ลองลองทำความสะอาดตับไปฟื้นฟูตับท่านด้วยการทาน C คอลลาเจนของเรานะครับวิธีการรับประทานที่ดีที่สุดนะครับให้ทานก่อนอาหารอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อย ห้าถึงสิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ก็ยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะไปช่วยเรื่องของการป้องกันนะครับการเก็บสะสมนะครับพลังงานสำรองชุดใหม่ ป้องกันการสะสมไขมันใหม่แล้วจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถเอาไขมันส่วนเกินซึ่งมันอยู่มานานนะครับเท่าอายุเราเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ร่างกายก็จะสามารถเผาผลาญได้เยอะขึ้นแล้วเป็นการทำความสะอาดลดไขมันแบบถาวรด้วยนะครับในนี้มีอยู่ทั้งหมดหกสิบแคปซูลท่านก็เริ่มต้นที่สองแคปซูลก่อนก่อนอาหารวันละหนึ่งมื้อก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าเอ๊ะถ้าเราทานแล้วรู้สึกดีขึ้นก็สามารถเพิ่มเม็ดเพิ่มมื้อได้สามารถทานได้ถึงมื้อละห้าเม็ดนะครับอันนี้ไม่มีอันตรายเพราะว่าสารสกัดที่อยู่ข้างในเนี่ยมาจากธรรมชาติหมดเลยนะครับมาจากพืชผักสวนครัวของเราซึ่งผ่านนวัตกรรมในการสกัดแล้วก็เอามารวมกันและให้มันออกฤทธิ์นะครับในเชิงที่ช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะ บล็อก burn ไขมันได้มากขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญคือทำให้ตับสะอาดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอย่าลืมนะฮะนี่คือหมอเฉพาะทางเรื่องไขมันผลพลอยได้คือหุ่นจะดีขึ้นครับ fit and firm จะมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมน้ำหนักลงทำไมหุ่นดีขึ้นลองดูนะครับใครอยากหุ่นดีอยากจะสวยเร็วๆก็ลองใช้ C ของเราช่วยไปด้วยนะครับ